เดี๋ยวบอกเช่นเคย คลิปนี้โปรจะมาสาธิต ยืนสูงกว่าลูกนะครับ ตีด้วยเหล็กยาวก็ถือว่าเหล็กห้าเหล็กหกนะครับ การยืนนะครับ ตีแล้วเนี่ยส่วนมากตำแหน่งลูกเอาไว้กลางขานะครับตำแหน่งลูกเอาไว้กลาง เสร็จแล้วการ address เนี่ยถ้าเป็นเหล็กยาวเหล็กห้าเหล็กสี่เหล็กสามเล็งไปทางซ้ายเห็นไหมครับ อย่าเล็งตรง ถ้าเล็งตรงเนี่ย มันจะตีหัวลูกหรือว่าจะทิ่มเข้าใจไหมฮะระยะถ้าเป็นระยะอ่าลักษณะเหล็กหกก็ต้องตีเหล็กห้าเห็นไหมฮะคือย่อตัวลงมาครับ ย่อตัวลงมาจะตีแต่ช่วงบนนะครับ ช่วงบนเห็นไหมขึ้นวงเดิมแต่เผื่อไปทางซ้ายไหมครับ ทางซ้ายดูนะครับโปรยสาธิตนะครับ เล็งซ้ายครับ ลูกจะออกไปแล้วก็จะเฟดออกไปนะครับ จะเลี้ยวขวาไปเห็นไหมครับใช้ช่วงบนนะครับ ใช้ช่วงบนช่วงล่างอย่าไปใช้ถ้าเราใช้ช่วงล่างเนี่ย ตัวมันยกนิดนึงก็จะตีหัวลูกนะครับ โอเคเอาใหม่นะครับกดปุ๊บลูกไว้กลางขาเล็งไปทางซ้ายเห็นไหมครับ ขึ้นเหมือนเดิมหมด ใช้ช่วงบนช่วงล่างล็อกไว้หน่อยขากว้างกว่าเดิมนะครับ ดูนะครับเผื่อซ้ายเห็นครับ ลูกจะไปขวาไหมครับ อีกลูกหนึ่งนะครับอ้าวดูครับเล็งไปซ้ายนะครับ ขึ้นนะครับ ลูกจะไปขวา ช่วงล่างไม่ต้องไปใช้เยอะ ถ้ากอล์ฟสังเกตว่า จุดสำคัญก็คือว่าถ้าระยะเหล็กเหล็กหกเราต้องตีเหล็กห้านะฮะระยะเหล็กเจ็ดเราก็ต้องตีเหล็กหกเพราะว่าการถ่ายน้ำหนักเราไม่ได้ ถ้าเราไปถ่ายน้ำหนักเร็วหรือยังไงเนี่ย โอกาสที่จะท็อปหัวหรือว่าตัวเซก็จะแชงจะเชิงนะครับนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับ โอเค ติดตามโปรนะครับ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ